เราเป็นตกขาวนะคะปวดมดลูกป,ประจําเดือนมานะะี่ค่ะโอ้มันมันทรมานมากๆเหมือนมีกันไกลมาตัดเลยก็ว่าได้ค่ะตรงนี้สวัสดีค่ะรสโรจนาบุญสวนค่ะปัจจุบันอายุ40ปีป่วยเป็นเนื้องอกนะคะมีจํานวนทั้งหมด3ก้อนและซีด1ก้อนค่ะมีขนาดก้อนละ2เซนค่ะก็คือรถมีอาการปวดแบบทรมานมากๆเลยนะคะปวดจนเหมือนเราเนื้อเราจะฉีกอะค่ะนะคะ,นะคะตอนนั้นรถก็ จะไปตรวจสุขภาพนะคะประจำปีทีนี้มันมีอาการเกิดขึ้นมาก่อนปรากฏว่าคุณหมอตรวจเจอนะคะเนื้องอกเรา3ก้อนแล้วก็ซีดหนึ่งก้อนนะคะมีขนาดก้อนละ2เซนนะคะคุณหมอแนะนำแค่ว่า ให้เราตรวจติดตามอาการทุก3เดือนและ6เดือนค่ะหรือถ้าเราไม่อยากมีบุตรคุณหมอก็แนะนำให้ผ่ะะาตัดเราผู้หญิงนะคะถ้าเราผ่ะะา,าผตัดมดลูกทิ้งแล้วนั่นหมายถึงว่าสุขภาพของเราแย่แน่นอนจะมีโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมา,า,าได้เยอะค่ะทีนี้ลดวางแนวทางในการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองโดยที่ลดไปหาข้อมูลใน Google นะคะรวมถึง เฟซบุ๊กนะคะตามโซเชียลต่างๆและรถก็ได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่สกัดมาจากธรรมชาติละอองเกสร,รดอกไม้พอเราได้ศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ลองมาเปิดใจทานรักษาอาการดูนะคะ,อะตอนนั้นรถได้สั่งมา1กระปุกนะคะก็ลองทานดูปรากฏว่าอาการที่เจ็บป่วยอะคะ่ะ จากที่เรามีปัญหาเรื่องของประจําเดือนมาเนี่ค่ะโอ้มันมันทรมานมากๆเลยค่ะมันเหมือนมีกันไกมาตัดเลยก็ว่าได้ค่ะตรงนี้รถก็ทานไปได้แค่3วันอาการปวดต่างๆอะคะ่ะมันดีขึ้นเยอะมากๆเลยหลังจากนั้นเราก็ทานต่อเนื่องอีกค่ะไปประมาณหมดไป1กระปุกแล้วค่ะ เรารู้สึกว่าอาการเราดีขึ้นเรื่อยๆนะคะพอทานไป3เดือนนะคะมันเห็นผลอย่างชัดเจนแล้วเราก็ไปอันตาสาวกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งค่ะปรากฏว่าในเดือนที่4นะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกนะคะ3ก้อนก้อนละ2เซนหรือซีดค่ะอีกหนึ่งก้อนมันก็ยุคแค่4เดือนเท่านั้นคุณหมอเนี่ยเขาไม่ได้ให้ยาอะไรลดมาทานเลยนะคะนอกจากให้หนึ่งให้ลดผ่าตัด หรือ2ให้รถติดตามอาการเท่านั้นค่ะผู้หญิงที่เป็นเนื้องอกทุกคนนะคะหรือท,ทุกคนอะที่มีปัญหาตรงนี้รถมั่นใจเลยว,ว่าทุกท่านเนี่ยคือมีอาการที่เจ็บปวดเหมือนรถทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนทานป้องกันไว้ดีกว่านะคะถ้าเราเป็นแล้วมันจะแก้ไม่ทนันผลสุดท้ายอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุของการเกิดเป็นโรคมะเร็งหรือสภาวะแทรกซ้อนโรคอื่นๆนั่นเองค่ะ